ไม่ใช่รักหลอกรัก
เอาละครับท่านผู้ชม
ไม่นะ
เชฟตี้
แม่จะมีเมนูเหรอ
เชฟตี้ทำเมนูอะไรวันนี้
หมกกบครับ
เครื่องมันใส่อย่างแน่ลุง
ใส่ตะไคร้ใส่บัวละพาเออใส่ สะเพรา
ใส่กะเพราใส่ตะไคร้ โอเคครับผมมื้อนี้เขามี หลายเมนูอยู่มีหมกกบแล้วก็มี นะครับ ผัด
เขาเอิ้นไอ้เลี่ยงเด้
ผัดจระเข้ครับผม ผัดจระเข้แล้วก็จะมีขั่วหนูครับผมเมนูมื้อนี้ หลากหลายเมนูครับผม เดี๋ยวไปรอติดตามรอชมมึงครับ นี่ครับผมวันนี้ ลุงแอร์เราฟักใส่แล้วก็ เอาลงไปแล้วครับวันนี้เพิ่นสิคลุกให้เข้ากันแล้วก็สิเอาใบตอง เอาใบตองมาห่อครับผม แล้วก็ทรงเครื่องแล้วก็จะเอาไปหมกหอมๆครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลกคนหนูกันครับ
โอ้ยหนาว
ครับผม วันนี้เราก็มา ลกคนหนูครับ
ยิงเด็ดอยู่เลย
ลกคนหนูเตรียมเฮ็ดอาหารเอาวันนี้
สิควันจักหน่อยนะครับ
เอ้ย
หนูไป ได้มาเมื่อคืนนี่แหละครับ
อยู่ตรง
ได้มาเมื่อคืนนี้นะ
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ไปกับทีมงานเมื่อคืนนี้
มาหนึ่งมา ไปนำคือไปหมูกระทะเดียวนะ
ไป
ไปนำ
นั่นเป็นว่ายักษ์
นี่ก็เอาแล้วนะ
หมูกระทะ
นี่ก็ล่นขนอ่อนมันออกครับขนที่มันติดอยู่นี่
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ไหมโอ้ยคนเข้าตา
ตัวเยอะแท้เลยนะของคุณเนี่ย
ว่าแล้วก็ไปเหี่ยวใส่ถนนเมื่อคืนนี่
ฮะ
เหี่ยวใส่ถนนคนมันมักเขาหาดิ
อืม
มื้อนี้เมนูของเราหลายอย่างครับผมมีทั้งหมกกบครับผม แล้วก็จะ ขั่วหนูนะแล้วก็จะมี เมนูผัดจระเข้นะวันนี้นะครับ
จระเข้
แม่น
มาแต่ไสนะ
อืม
เกี่ยวมา
โอ้สุมเจ้าอุตส่าห์ลงงมของจระเข้มาให้กินบ่ได้
แม่นจระเข้อยู่ในสระนะเราไปงมเอานะ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
มันร้ายนี่
น่ากล้าเลยดิ งานเมื่อกี้นี่นั่งอยู่หนูก็แล่นเข้ามาหา
ลาหันปลานี่
ที่นี่ก็
ตัวนี้ลำคือลือตัวนี้
รับคือลือ
ดำคือลือพอนะ
ตัว นกแบบ นั่นบ่ได้
น่ารักมากเลยหนูตัวนี้
มันหนูหน่อยโลกใหญ่
แต่ว่าเนื้อมันนี่
ตัวนี้ก็ เกือบโลแล้วครับตัวนี้
อาจจะเครื่องโลได้ครับ
ตัวใหญ่ๆ
ครับเดี๋ยวเราขอ ล่นแล้วก็สิไปคั่วเดี๋ยวไปเบิ่งติดตามเฮ็ดกินให้ครัวกันครับผมโอ้ควนเขาตา
คุณคุณปืนตาหน่อย อย่าให้อย่าให้
เอาละครับผมบัดนี้เราก็ สับมาเรียบร้อยแล้วครับหนู เรียบร้อยแล้วก็มีนี่ครับ จระเข้เราเอาแช่ฟรีซไว้ครับนี่ก็ละลายแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเหมือนกัน วันนี้เราสิมาตำเครื่องตำเครื่องแล้วก็สิมา ผัดครับผมมื้อนี้ จระเข้สิเป็นผัดชาครับผมแล้วก็หนูนี่เป็นขั่วครับผม ติดตามครับ ในจานเห็นยัง
นี่คือซอยเครื่องมันครับ
ซอยเครื่องบ่ครับ
แม่นครับ นี่คือซอยข่าครับ ซอยข่าตะไคร้ตำของกันครับ
ข่าตะไคร้ แล้วก็พริกเนาะ
ครับ
ใบมะกรูดครับผม
ใส่ได้ครับ
ตัวนี้ ผัดจระเข้กับผัดหนูสิเอาเป็นเครื่องตัวเดียวกันเลยเด้อครับ เอาเป็นเครื่องเดียวกันเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอไป เตรียมเครื่องเตรียมผักก่อนครับผม ครับวันนี้จานวอนเฮากับตำ
ทำไปมุนๆนะครับ
ตำเครื่องครับผม ตำเครื่องให้มันมุนๆในจักหน่อยเนาะ
ให้มันเอาลิ้นเอาเนื้อ
เหลือบ่พริกครับพริกมันได้ใส่
ครับจากจากหน่อยพุ่นนะครับ
สิเป็น ครับเป็นพริกแห้งเดี๋ยวตัวนี้ให้มันแหลกก่อนตัวนี้มันแหลกซ่าครับผม
ครับ
เอาละครับมันเชฟเราก็ ผัดเครื่องแล้ว
ใส่ใส่เลยบ่นี่
ได้เลยจ้ะ ผัดพริกแกงครับผม
พริกแกง จระเข้ครับ
เดี๋ยวรอให้เครื่องมัน เสร็จจักหน่อยแล้วเราก็เอา เนื้อจระเข้ลงครับ
เป็นไง
เป็นยังไง ครับผมวันนี้พ่อครัวเรากำลังปรุงครับผม
สองอันเลยครับเอามาเลย
สองหม้อเลยครับ ทั้งผัดจระเข้แล้วก็ผัดหนูครับผม
เราผักลงนะ
ครับวันนี้เนี่ยผัดจระเข้เฮาแบบ ได้การแล้วครับผมแล้วก็เอาผักลงแล้ว
โอ้ ผักลง ใส่หนึ่งก่อน
ตัวนั้นเด้อ ตัวนี้พ่อครัวเฮากับปรุงแล้วครับผม ตัวนี้ขั่วหนูครับผม หอมมากเลยครับ
กินเหมือนกันนะครับ
โอ้โห สุดยอด ครับเกลือนิดหน่อย อืม ขั่วหนูครับขั่วหนูมานี่ขั่วดึกครับ มามาพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บเหมือนกันนะครับ
บานนี้ พ่อครัวเรา
ได้เวลาซิมนะครับ
พ่อครัวเราก็จะมาชิมครับผม ผัดหนูเป็นยังไง
อืมแซ่บกว่าตั้งอันนั้นตั้งแยะ
อร่อยไหม
อร่อย
วันนี้เราก็จะเอาผักลงเนาะ ลงเลยปะ ชิมมันก่อนครับ
อร่อย เดี๋ยวไปเกลือหน่อยนึง น้ำปลาใช่ปะ หรือว่าเกลือใช่ปะ
เกลือกันเลยจังหน่อย
เกลือเนาะเพราะว่าน้ำปลาใส่ได้มันสิ
เอา อ่ะเดี๋ยวเราปรุงเพิ่มจังหน่อยครับเอาน้ำตาลลงอีกนิดนึง ก็จะได้แล้ว น้ำตาลนิดหน่อย
เนี่ย
โอเค แล้วก็ผักลงเลยครับผม
เนี่ยบนน้ำใจเนี่ย
มูน้ำใจวะสักหน่อย
จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลย
ขัวดึกครับขั่วหนู
หมด หมดเลยเลย
เอาเอาเลยจ้ะ จับไปเลยนะ เอาผักลงแล้วเราก็ไปหาอยู่หากินน้ำกันครับบัดนี้
แซ่บๆกันนะครับ
นี่ก็ซ้ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับ